อ้าวเข้าไปแล้วค่ะ เข้าไปแบบเต็มๆเลยค่ะ บรรยากาศการแข่งขันกีฬาสีวันแรกนะคะ ของโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา เด็กๆคึกคักมากเลยนะคะเออเด็กๆคึกคักนะคะ สีชมพู โอ้ยสไลด์เลยใช่ไหมเมื่อกี้ฮะสไลด์เลยเหรอฮะสไลด์เลยเหรอเธอมาแบบสไลด์เลยเหรอฮะ
ไม่เป็นไรแล้ว
อ่ะเธอดูชมพูอุ้ยถ่ายโน่นคุยถ่ายอัฒจันทร์น่ะเออสีชมพูเชียสีเหลือง Yellow แดงอ่ะโอ้เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วชมพู ชมพู เหลือง yellow แดง red แล้วก็ blue ค่ะ